คราวนี้มาดูด้านการท่องเที่ยวในบ้านเรากันบ้างนะครับณตอนนี้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกันพอสมควรโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าธุรกิจของไทยเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นเม็ดเงินก้อนโตพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
ณวันนี้เองก็ต้องบอกว่าคนไทยต้องช่วยคนไทยในการเที่ยวไทยด้วยกันนะครับหลังจากเราอั้นมาห้าเดือนนะตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาห้าเดือนแล้วก็เริ่มเที่ยวกันแล้วนะครับณช่วงนี้แต่ว่าในอนาคตข้างหน้ายังไงก็ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราอยู่ดีทางททท.ก็เลยเล็งว่าเอ๊ะณวันนี้คริปโตเคอเรนซีมีการใช้งานกันเยอะก็เล็งว่าเดี๋ยวททท.จะออกเหรียญของททท.ครับในประเภทหนึ่งที่เป็นเหรียญเขาเรียกว่า TAT Coin ขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลนี่แหละและอนาคตคนที่มีเหรียญดิจิทัลเหล่านี้ครับสามารถที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราแล้วก็จ่ายด้วยเงินคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้ครับ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับเปิดเผยว่ามีแผนที่จะเปิดแพลตฟอร์มสำหรับการท่องเที่ยวผ่านคริปโตเคอเรนซีครับหรือว่าการใช้เงินสกุลดิจิทัลครับเป็นรูปแบบของ Utility Coin หรือที่เขาจะใช้ชื่อว่า TAT Coin นะครับหรือว่าททท Coin เนี่ยถ้าภาษาไทยก็คือททท Coin นั่นเอง ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมหารือกับทางกลต.นะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์รวมไปถึงหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยถึงความเป็นไปได้เนื่องจากว่าณตอนนี้นะครับททท.ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่ในบางข้อกฎหมายที่อาจจะทำได้หรือทำไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องตามเช็คตามดูกันในข้อกฎหมายนะครับคาดว่าเดี๋ยว หนึ่งถึงสอง เดือนนี้น่าจะได้ข้อสรุปแต่นี่คือแนวทางอีกทางหนึ่งที่จะดึงดูดเม็ดเงินที่มีคนคนไปลงทุนในเหรียญคริปโตเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนการที่ททท.จะออกเหรียญด้านดิจิทัลขึ้นมาหรือที่เรียกกันว่า TAT Coin เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการเพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องแล้วโลกปัจจุบันเองตลาดคริปโตเคอเรนซีนั้นก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะครับซึ่งหากสามารถดำเนินการได้อันนี้เขาเชื่อกันว่าจะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้กลับมาคึกคักได้หลังจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนเหรียญททท.หรือว่า TAT Coin นะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนบัตรกำนัลมาอยู่ในรูปแบบของโทเค็นดิจิทัลเหล่านี้นะครับหรือว่าเหรียญททท.เนี่ยนะเบื้องต้นก็คาดว่าจะไม่สามารถเอาเหรียญเหล่านี้ไปแลกซื้อแลกเปลี่ยนเก็งกำไรได้แต่ว่าเป็นเหรียญที่เอามาใช้จ่ายได้นะครับ